ไปหมดแล้วแต่คนไทย
นี้มามาเจอแยกเนี่ย อยู่ดีรถคันเนี้ยวิ่งพุ่งวิ่งพุ่งมาเลยพี่
อืมพี่พี่จะพาคนงานใช่ไหมนี่พี่คนงานพี่ป่ะ
ใช่ครับจะพาไปทำงานพี่
อ่าคือเขาชนเขาตรงกลางเลยเหรอ
ชนเข้าฝั่งคนขับเลยพี่
อ่าแล้วคือไม่ได้ดูกันเลย
อ่าคือคือผมดูอยู่พี่อยู่ดีเขาโผล่มากระทันหันเลยพี่
อ๋อขับมาเร็วว่างั้นน่ะ
ใช่พี่น่าจะ
อ๋อแล้วพี่พี่พาคนงานมากี่คนอะพี่เนี่ย
อ่าสิบสิบคนได้พี่
สิบคนจะไปทำงานที่ไหนเนี่ย
ครับ อ่ามาผ่าครับ
มาบคาใช่ไหม
ใช่พี่
กระเด็นออกไปป่ะ
อ่า คนข้างในไม่มีกระเด็นพี่ผมปิดกระจก
อ๋อ
แต่ว่าคนข้างหลังอะกระเด็นหมดเลยพี่ คือกระเด็นแบบว่าลอยเลยพี่
ลอยเลยใช่ไหม
ครับถ้าถ้าเท่าที่ผมเห็น
เป็นคนไทยหมดหรือว่ายังไงเนี่ย
อ่าเป็นคนจีนครับที่ทำงานที่นี่ครับ
เป็นคนจีน
เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าพี่อ๋อจะไปส่งแล้วเขาไปไหนแล้วพี่
เขาให้เขาไปทำงานแล้ว
ให้คนไปทำงานแล้วอ๋อพี่มายังไงพี่ได้ชนกันอะ
วิ่งตรงมานี่ครับของผมเป็นคนชนเขาผมไม่ได้ดูด้วยแหละ
อืม เหรอ อ๋อเหตุการณ์ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอะพี่
ก็ผมไม่ได้ดูได้วยแหละครับผมวิ่งมานึกว่ามันเป็นทางตรง
อ๋อ เอาพี่ไม่เห็นสัญญาณไฟแจ้งเตือนเหรอ
เดี๋ยวนะผมไม่ได้ดูครับ
อืม ก็คือขับประสานเลยว่างั้นอะ
ครับผม
อ๋อ
มาเอ้ยก่อนนำรถไปปลาปลาโทนะปลากระโทนะ ความคิ้วไม่รู้ตัว ใช่ครับ ยังยังครับโวยวายอย่าโวยวายครับ
ไปรถดิไปรถคันนั้นไปรถไปรถคันนู้น
เออ
ร้อยหนึ่งสายห้าเนี่ยครับ
ตัวดี ตัวดีเดินได้
ครับครับครับ
ป้าป้าป้า
มันจะมีอะไร